ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอัพคลิปขณะเนเงินกำลังทำผมให้หน้ากระจก แต่กลับถูกโฟกัสที่สร้อยคอ มีข่าวให้ชาวเน็ตได้อัปเดตกันตลอดเวลาสำหรับสาวเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ล่าสุดนั้นสาวเจนนี่ได้อัพคลิปในสตอรี่รัชนกสุวรรณเกตขณะที่แฟนหนุ่มเนเงินนั้นกำลังทำผมให้หน้ากระจก แสดงถึงความน่ารัก แต่ทว่าชาวเน็ตกลับโฟกัสที่สร้อยคอ พร้อมทั้งระบุว่าเจนนี่คล้องไอ้ไข่ด้วย ขอให้ไอ้ไข่คุ้มครอง เจนนี่และทุกคนในค่าย DM ด้วยนะ ขอให้เจนนี่ผ่านมรสุมไปได้ด้วยดี ขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆ กฐินปีนี้ พี่ไปวัดเจดีย์จะจุดประทัดให้ไอ้ไข่หมื่นนัด สาธุ